ครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจที่จะซื้อขึ้นรถแห่นะครับคือซื้อขึ้นรถแห่ซื้อ ไว้ขับเบสเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ18 นิ้วข้างละ4ดอกนะครับสบายเลยว้อย5ว้อย6นะครับว้อย4ว้อย5ว้อย6ได้หมดนะครับผม18 นิ้วข้างละ4ดอกนะครับสบายสบายเลยนะครับผมสำหรับ FB9D นะครับแท่นละ สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ FC สุกูสุคนนะครับทาง นะครับร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ขอฝากนะครับกดติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อบ่เป็นการพลาดนะครับในคลิปวิดีโอนะครับที่ผมสิเฮ็ดนะครับในคลิปต่อๆไป นะครับคลิปใหม่ๆนะครับผมจากทางร้านนะครับขอฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมมื้อนี้นะครับผมมีนะครับสินค้านะครับมานำเสนอนะครับให้พี่น้องชาว FC เครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องFC ร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นนะครับ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 294 นะครับหมู่ 9บ้านงิ้วตำบลสวัสถีนะครับตำบลสวัสถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนี่แหละครับพี่น้องครับไปบ่ถูกนะครับเนาะไปบ่ถูกมาบ่ถูกนะ เบอร์โทรศัพท์นะครับเนาะ0835936564นะครับ0835936564ไล่กะเบอร์นี้นะครับเด้อหรือว่าพี่น้องสิเข้าไปที่ Google Map นะครับ Google แผนที่นะครับของแอปของพี่น้อง FC นะครับ พิมพ์ร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นนะครับร้าน TJ คนมักซาวด์ขอนแก่นเป็นภาษาไทยนะครับเด้อพี่น้องเด้อเขามาชมได้ที่ร้านเลยก็ได้นะครับสวัสดีนะครับวัดกับวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่17นะครับสิงหาคมพุทธศักราช2567นะครับเดี๋ยวผมพาชมสินค้าวันนี้เลยนะครับ มื้อนี้นะครับ มีสินค้ามานำเสนอนะครับเป็น FA นะครับผมFA นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของค่าย FA นะครับ First Amp Pro Thailand นะครับ First Amp Pro Thailand ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปเป็นตัวท็อปสุดนะครับผมของค่าย FA นะครับจะเป็นมีอยู่เข้ามาอยู่ทั้งหมด 4 แท่น นะครับมีเข้ามาอยู่ทั้งหมด 4 แท่นนะครับจะเป็น First Amp Pro รุ่น ตัวนี้เลยนะครับจะเป็น C Channel นะครับตัวนี้จะเป็น C Channel นะครับ FXCD นะครับ FXCD นะครับตัวนี้นะครับเป็น C Channel นะครับแรงๆสเปคแรงๆเลยนะครับ ขับ Channel ละ 2 ดอกได้สบายนะครับกับ 18 นิ้วนะครับ18 นิ้ว Channel ละ 2 ดอกแรงๆนะครับ18 นิ้ว Channel ละ 2 ดอกแรงๆเลย นะครับ สภาพสวยๆนะครับเครื่องสภาพสวยๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับเครื่องสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ สีแท่นนี้นะครับย้ำนะครับประกันยังเหลือนะครับเพิ่งออกเดือนเมษายนพุทธศักราช 2567 นะครับพุทธศักราช 2567 ครับเพิ่งออกได้4เดือนพี่น้องนะครับเพิ่งออกได้4เดือนนะครับ แล้วก็ตัวรองลงมานะครับอีก3แท่นนะครับอีก3แท่นจะเป็นรุ่น2 Channel นะครับรุ่น2 Channel FB9D นะครับตัวนี้ก็สเปคแรงสเปคเทพนะครับผม FB9D นะครับมีทั้งหมดอยู่3แท่นนะครับมีทั้งหมดอยู่3แท่น สภาพตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบๆเครื่องนะครับพาชมรอบๆเครื่อง นะครับ ชมรอบๆเครื่องได้เลยนะครับสภาพสวยๆนะครับสภาพสวยๆนะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคานะครับหลังจากท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปเดี๋ยวผมแจ้งราคานะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตัวใหม่นะครับตัวใหม่นะครับจะเป็น XLR ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็น XLR ทั้งหมดเลย นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับของค่าย FA นะครับมีอยู่ทั้งหมด4แท่นเข้ามาวันนี้นะครับกับวันเสาร์ที่17นะครับสิงหาคมพุทธศักราช2567นะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ พี่น้อง FC นะครับสนใจนะครับก็ โทรสอบถามได้ที่เบอร์083นะครับ5936564นะครับ0835936564ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับมีทั้งหมดอยู่4แท่นนะครับเข้ามาอยู่4แท่นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับขอเรียนให้ลูกค้าทราบนะครับตอนนี้นะครับ FB9D นะครับติดจองอยู่1แท่นนะครับตอนนี้เหลืออยู่2แท่นแล้วนะครับเหลืออยู่2แท่นแล้วส่วนราคาเดี๋ยวผมแจ้งในท้ายคลิปนะครับส่วนราคาเดี๋ยวผมแจ้งในท้ายคลิปนะครับ ไปกันต่อนะครับอีกสินค้าหนึ่งนะครับผมขอนำเสนอนะครับอีกสินค้าหนึ่งนะผมขอนำเสนอนะครับตัวนี้จะนะครับจะเป็นรุ่น เป็นตู้กลางนะครับตู้เสียงกลาง12นิ้วนะครับตู้เสียงกลาง12นิ้ว1x1 นะครับ 1x1 จากค่าย TJ นะครับ 12S นะครับ TJ 12S นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ราคาเบาๆนะครับตัวนี้นะครับราคาเบาๆนะครับ ของใหม่นะครับเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับจากร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นนะครับแขวน3จุดนะครับแขวน3จุดนะครับนี่ นะครับ เป็นสลักแขวน3จุดนะครับด้านหลังดูด้านหลังเลยนะครับ นี่นะครับ งานเนียนนะครับงานเนียนงานสวยนะครับงาน CNC นะครับงาน CNC สวยนะครับผม เปิดราคานะครับเปิดราคานะครับอยู่ที่ใบละ 1,750 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับแกะกล่องนะครับ ราคาอยู่ที่ใบละ 1,750 บาทครับพี่น้องครับ 1,750 บาท ราคาถูกๆนะครับจากร้านที่เจนะครับคนมักซาวขอนแก่นนะครับเดี๋ยวนะครับผมเปิดข้างในให้ดูนะครับเปิดข้างในให้ชมนะครับ ข้างในมันจะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่เลยนะครับผมฟิลเตอร์ นะครับมีฟิลเตอร์ปิด นะครับปิดตะแกรงนะครับ เป็น12นิ้วนะครับ ใส่ปากแหลม8x8ได้นะครับผมแล้วก็ใส่แหลมตอง8ได้ นะครับใส่แหลมตอง8ได้นะครับนี่ มีสลักด้วยนะครับนี่งาน ใบละ 1,750 บาทนะครับใบละ 1,750 บาทนะครับสนใจก็ โทรศัพท์สอบถามได้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ0835936564นะครับ0835936564นะครับ หรือจะเข้ามาดูได้ที่ร้านเลยนะครับเป็น ร้านอยู่ตั้งอยู่บ้านยุนะครับบ้านยุตำบลสวัสถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็0835936564นะครับ0835936564นะครับจากร้าน TJ นะครับคนมักซาวขอนแก่นนะครับเป็น12นิ้วนะครับ1x1นะครับเป็นรุ่นTJ 12S นะครับ TJ 12S นะครับ TJ 12S นะครับ ตู้ก็สภาพสวยๆนะครับสาดสีเนียนๆเลยนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจก็เข้ามาชมได้ที่ร้านนะครับผม เดี๋ยวผมแจ้งราคานะครับแจ้งราคากันต่อเลยนะครับผมกับPower Amp นะครับ Power Amp นะครับFB9D นะครับเปิดราคาอยู่ที่แท่นละ 22,000 บาทนะครับแท่นละ 22,000 บาทนะครับ FB9D นะครับ FB9D แท่นละ 22,000 บาท นะครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจที่จะซื้อขึ้นรถแห่นะครับคือซื้อขึ้นรถแห่ซื้อ ไว้ขับเบสเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ18นิ้วข้างละ4ดอกนะครับสบายเลยว่อยหาว่อย6นะครับว่อย4ว่อยหาว่อย6ได้หมดนะครับผม18นิ้วข้างละ4ดอกนะครับสบายสบายเลยนะครับผมสำหรับ FB9D นะครับแท่นละ 22,000 บาทนะครับ 22,000 บาทนะครับมีทั้งหมดอยู่3แท่นนะครับแล้วก็ตัว FXCD นะครับ FXCD เป็นตัว4 Channel นะครับตัวนี้จะเป็นตัว4 Channel นะครับตัว4 Channel ท็อปสุดนะครับ FXCD นะครับตัวนี้สเปคแรงๆนะครับ18 นิ้วได้ Channel ละ 2 ดอกแต่ว่าโหลด 2 โอห์มได้พี่น้องครับโหลด 2 โอห์มได้นะครับเนาะโหลด 2 โอห์มได้ก็คือขับเสียงกลาง ข้างละ 4 ดอกได้สบายเลยหรือว่าครับ18 นิ้วนะครับ18 นิ้วข้างละ 4 ดอก Channel ละ 4 ดอกก็ได้ครับแต่ว่าต้องเป็น ดอกวัดบ่สูงปานใดนะครับวัดบ่สูงปานใดนะครับ18 นิ้วนะครับได้อยู่นะครับผมแต่ว่า18 นิ้ว channel ละ 2 ดอกนี่สบายสบายเหมือนกันนะครับ4 channel นะครับตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่แท่นละ 22,000 บาทเหมือนกันนะครับทุกแท่นนะครับ4แท่นนี้ราคาแท่นละ 22,000 บาทนะครับแท่นละ 22,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับเบอร์โทรศัพท์กับ083นะครับ 6564นะครับ 0835936564 ครับพี่น้องท่านใดที่สนใจกะหรือว่าเขามาชมได้ที่ร้าน TJ คนมักซาวขอนแก่นนะครับตามนี้เลยนะครับตามป้ายเลยนะครับก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0835936564นะครับ 0835936564นะครับ LINE แอดก็เบอร์นี้เลยนะครับ LINE เบอร์นี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 17นะครับสิงหาคม 2567นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามเลยนะพี่น้องเด้อกดติดตามนะครับกด ติดตามให้แน่กดไลค์ให้แน่ครับเพื่อบ่เป็นการพลาดในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับจากร้านนะครับเพื่อมีสินค้าตัวใหม่เข้ามานะครับเป็นสินค้าเขาใหม่ตัวใหม่เข้ามาเพื่อจะให้ร้านนำเสนอนะครับเพื่อพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ